ครับสวัสดีครับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านกับผมทนายวีรยุทธ์นะครับดูย้อนหลังเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธ์จะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์หมายเลขโทรศัพท์ช่องทางติดต่อใน YouTube นั่นเองนะครับกลับมาอีกแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องชู้ถูกฟ้องนะครับเป็นเคสกรณีที่ชู้นะฮะถูกภรรยาหลวงฟ้องเรียกค่าเสียหายนะครับแล้วปรากฏว่าอะไรครับปรากฏว่าสามีของภรรยาหลวงนั้นสามารถที่จะตกลงประนีประนอมยอมความที่ศาลนะเซ็นสัญญาหย่าที่ศาลก่อนที่ จะมีการฟ้องหญิงชู้ เช่นนี้ถ้าหญิงชู้ถูกฟ้องนะจะสู้คดีอย่างไรได้บ้างนะก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า เคสที่หญิงชู้ถูกฟ้องนะฮะ เป็นเคสที่อะไรฮะภรรยาหลวงนะฮะเรียกเงินค่าเสียหายจากหญิงชู้เป็นเงินจำนวนหนึ่งนะฮะ โดยหลักเกณฑ์ของกฎหมายเนี่ยบอกว่าอะไรบอกว่า จะฟ้องหย่า แยกเป็นคดีหนึ่งหรือฟ้องหญิงชู้แยกเป็นคดีหนึ่งไม่รวมกันก็ได้หรือจะฟ้องทั้งฟ้องหย่าและฟ้องหญิงชู้เรียกค่าเสียหายเข้ามาในคดีเดียวกันก็ได้ แต่มันแปลกอย่างนี้หนึ่งครับก็คือเคสนี้นะฮะ ตัวภรรยาหลวงเนี่ยกลับดันนะฮะไปฟ้องหย่าสามี ที่ศาล ครอบครัวก่อนนะฮะแล้วก็ที่ศาลครอบครัวเนี่ยนะฮะไกลเกลี่ยในวันนัดไกลเกลี่ยเนี่ยสามีและภรรยาเนี่ย ตกลงกันได้นะฮะตกลงกันได้ว่าจะไปหย่านะฮะ ศาลมีคำพิพากษาไปตามสัญญาที่มีการไกลเกลี่ยที่ทำกันไว้ที่ศาลคดีของสามี กับภรรยาจบ ส่วนคดีที่ภรรยาหลวงเนี่ยนะไปฟ้องหญิงชู้เป็นคดีที่2เนี่ยนะฮะไม่จบเพราะอะไรครับเพราะ1เรียกค่าเสียหายจากหญิงชู้เกินความเป็นจริง2นะครับหญิงชู้บอกว่าในเมื่อคุณหย่าไปแล้วนะฮะโดยศาลมีคำพิพากษาให้หย่า เหตุใดต้องมาเรียกจากหญิงชู้อีกนะฮะหญิงชู้นะฮะ ได้ทนายนะฮะที่มีความรู้นะฮะก็เลยแนะนำไปนะครับว่า ถ้าเป็นนะฮะเคสที่อะไรครับศาลมีคำพิพากษาตามสัญญาไกลเกลี่ย กับ สามีหลวง ภรรยาหลวงนะกับสามีแล้วสามีคำพิพากษาตามสัญญาไกลเกลี่ยเนี่ย ทนายก็เคยแนะนำไปนะครับว่า ในเรื่องนี้เนี่ยมีคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 8941/2557 นะฮะ 8941/2557 นะฮะวินิจฉัยนะครับว่าการหย่าโดยคำพิพากษาตามยอมการทำสัญญาปรณีประยอมที่ศาลเนี่ยนะเป็นกรณีที่ คู่ความนะฮะ ยอมรับตามคำฟ้องและคำให้การไม่นะจึงไม่ใช่เพราะอะไรครับศาลมีคำพิพากษาให้หย่าขาดจากกันเพราะเหตุมีเหตุหย่านะฮะดังนั้นเมื่อมีการฟ้องหญิงชู้นะฮะเป็นคดีที่2นะฮะ ศาลจึงไม่อาจพิพากษาให้อะไรครับหย่าให้หญิงชู้จ่ายเงินค่าทดแทนเป็นคดีที่2ได้นะฮะหรือกล่าวอีกนัยหนึ่งนะฮะมีคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1591/2566 นะฮะตัดสินไว้เมื่อปีพ.ศ. 2566 ตามที่ขึ้นหน้าจอนะฮะ วินิจฉัยอย่างนี้ครับว่าการที่โจทก์ฟ้องเรียกค่าทดแทนโดยการฟ้องหย่าตามประมวลกฎหมายพระราชมาตรา 1523 วรรค 1แต่โจทก์กับพอพานสามีของโจทก์หย่ากันโดยคำพิพากษาและสัญญาประนีประยอมยอมความต่อศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอะไรครับปทุมธานีนะฮะแม้คดีหลังนะฮะศาลนะฮะจะ มีการฟ้องกันเป็นคดีที่หลังคดีที่2เนี่ยว่าภรรยาหลวงฟ้องหญิงชู้เรียกเงินค่าทดแทนนะแต่นะฮะ แม้สามีจะไปยอมรับว่ามีชู้ในคดีก่อนนะฮะศาลฎีกาก็บอกว่า กรณีเช่นนี้เนี่ยนะฮะ ไม่ใช่นะฮะการหย่าเพราะศาลมีคำพิพากษาให้หย่าคำว่าศาลมีคำพิพากษาให้หย่าหมายความว่ามีการสืบพยานกันจริงๆว่า ตัวหญิงชู้คนนี้นะฮะ เป็นชู้กับสามีโจทก์นะฮะ แต่ปรากฏว่า ในคำพิพากษาคดีแรกนะฮะที่ทำสัญญาปฏิบัติยอมของที่ศาลเนี่ยตกลงหย่ากันนะฮะเพราะศาลมีคำพิพากษาตามยอมนะฮะศาลฎีกาก็เลยตีความนะครับว่าการที่คู่ความนะฮะโจทก์จำเลยภรรยาหลวงและสามีโจทก์เนี่ยไปหย่ากันในคดีแรกเนี่ยนะฮะโดยทำสัญญาว่าสามียอมรับว่ามีชู้จริงนะฮะ แล้วก็ให้การ ซักทอดนะฮะ ให้การปรักปรำ นะฮะหญิงชู้ว่าเป็นชู้กับผู้หญิงคนนี้นะฮะศาลฎีกานะฮะมองนะครับว่า ข้อเท็จจริงอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่ศาลชั้นต้นสืบพยานหลักฐานและศาลมีคำพิพากษาให้หย่าขาดจากกันแต่เป็นกรณีที่ภรรยาหลวงกับสามีของเขานั้นตกลงกันนะฮะเมื่อตกลงกันเนี่ยนะฮะข้อเท็จจริงนะฮะจึงเป็นกรณีที่น้ำหนักน้อยนะฮะอันนี้ความเห็นของผมก็คือน้ำหนักน้อยนะฮะเมื่อน้ำหนักน้อยเนี่ยศาลฎีกาเนี่ยก็มองนะครับว่าการจะเอาคำพิพากษาที่โจทก์ซึ่งเป็นภรรยาหลวงกับสามีโจทก์นะฮะซึ่งตกลงกันในคดีแรกว่ายอมหย่าในชั้นไกล่เกลี่ยเนี่ยมารับฟังเป็นผลร้ายกับหญิงชู้ในคดีที่2เนี่ยนะฮะไม่ได้นะฮะเพราะว่าในมาตรา 1523 วรรค 2เนี่ย ต้องเป็นกรณีที่ศาลมีคำพิพากษาชี้ขาดโดยกรณีที่สืบพยานหลักฐานกันเต็มรูปแบบเท่านั้นนะฮะกรณีที่ไกล่เกลี่ยแล้วศาลให้หย่าเนี่ยไม่เข้าเงื่อนไขในประมวลกฎหมายพระราชมาตรา 1523 วรรค 2ซึ่งมาตรา 1523 วรรค 2บอกว่าอะไรบอกว่าเมื่อศาลพิพากษาให้หย่าขาดจากกันเพราะเหตุตามมาตรา 1516 วงเล็บ 1ถูกต้องไหมฮะมันต้องเป็นเหตุในที่ศาลมีคำพิพากษาในเนื้อหานะในเนื้อหาหมายความว่าสืบพยานโจทก์จำเลยแล้วศาลมีคำพิพากษาให้แพ้หรือชนะนะฮะ ไม่ใช่นะฮะ ภรรยาหลวงตกลงกับสามีแล้วศาลมีคำพิพากษาโดยสัญญาปฏิประนอมยอมความอันนี้ใช้ไม่ได้นะฮะใช้ไม่ได้นะฮะถ้าใครจะฟ้องหญิงชู้นะฮะถ้าตกลงหย่าแล้วจะมาฟ้องหญิงชู้เป็นคดีที่สองเนี่ยแนะนำครับไม่ต้องไปฟ้องครับแพ้ครับบอกเลยครับก็คือแพ้แน่นอนครับ ทีนี้นะฮะในคดีดังกล่าวเนี่ยในคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1591/2566 เนี่ยนะฮะตัดสินไว้ว่าปี 66 เนี่ยก็บอกโดยชัดเจนนะครับว่าถ้าเป็นกรณีที่เคสคดีแรกเนี่ย ภรรยาหลวงกับสามีของเขาเนี่ยตกลงหย่ากันได้นะตกลงกันหย่ากันได้แล้วภรรยาหลวงจะมาฟ้องหญิงชู้เป็นคดีที่2เนี่ย ไม่เข้าเงื่อนไขมาตรา 1523 วรรค 2เพราะมาตรา 1523 วรรค 2เนี่ยนะจะต้องเป็นการตัดสินในเนื้อหาของคดีหลักนะฮะซึ่งจะต้องมีการสืบพยานนะว่าเขาเป็นชู้จริงนะฮะศาลตัดสินให้แพ้ไม่ใช่ไปยอมหย่าในคดีแรกแล้วจะมาฟ้องนะว่าหญิงชู้เรียกค่าเสียหายศาลบอกว่าไม่เข้าเงื่อนไขในมาตรา 1523 วรรค 2จึงมีคำพิพากษายกฟ้องโจทก์ซึ่งเป็นภรรยาหลวงว่าไม่ให้จำเลยซึ่งเป็นหญิงชู้เนี่ยจ่ายเงินค่าทดแทนนะเป็นค่าเสียหายนะครับเพราะอะไรครับเพราะ ไม่เข้าเงื่อนไขของกฎหมายนะกฎหมายบอกว่า ต้องเป็นคดีที่มีเหตุหย่าเพราะศาลมีคำพิพากษาให้หย่าในเรื่องของการแพ้ชนะไม่ใช่การไกล่เกลี่ยนะครับอันนี้ก็ชัดเจนนะฮะบางท่านนะอาจจะโดน สามีหลอกนะฮะให้ไปหย่าคดีก่อนแล้วจะมาฟ้องหญิงชู้นะฮะทนายบางท่านไม่ได้ดูข้อกฎหมายนี้ก็จะลืมไปนะครับอันนี้ก็ต้องระวังกันไว้นะฮะส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่ศาลนะฮะฎีกานะฮะในคำพิพากษาเรื่องดังกล่าวเนี่ยได้นะฮะอธิบายรายละเอียดนะฮะในคำฟ้องของโจทก์นะฮะ ก็คือว่าอะไรครับในคำฟ้องเรื่องนี้เนี่ยนะ โจทก์ซึ่งเป็นภรรยาหลวงเนี่ยมิได้บรรยายข้อเท็จจริงว่าจำเลยซึ่งเป็นหญิงชู้เนี่ยได้แสดงตนโดยเปิดเผยนะฮะ ว่ามีความสัมพันธ์ทำนองชู้สาวกับสามีของโจทก์นะฮะอย่างไรนะฮะต้องมีพฤติการอย่างไรคบหากันเมื่อใดวันใดนะฮะซึ่งพอทนายวีรยุทธ์อ่านคำฟ้องแล้วนะฮะ ถ้าเราเป็นฝ่ายหญิงชู้เราก็จะดูแล้ว คำฟ้องของโจทก์ซึ่งเป็นภรรยาหลวงเนี่ยไม่ส่วนมากนะครับก็จะไม่ค่อยมีนะฮะวันเวลานะฮะที่มีการอ้างหรือพฤติการที่มีการเปิดเผยนะฮะหรือนะฮะไปบรรยายนะครับว่า สามีคบหากับภรรยาครับคบกับหญิงชู้สามีแสดงตนโดยเปิดเผยหญิงชู้นะฮะไม่ได้บอกว่าหญิงชู้แสดงตนโดยเปิดเผยเพราะในเงื่อนไขของกฎหมายบอกว่าหญิงชู้จะต้องแสดงตนโดยเปิดเผยนะฮะเปิดเผยก็คือให้บุคคลอื่นเนี่ยรับรู้นะครับว่าตนมีความสัมพันธ์กับสามีผู้อื่นในทำนองชู้สาวนะฮะถือตามความรู้สึกของบุคคลทั่วไปนะฮะก็มีคำพิพากษา ศาลฎีกาที่ 1568/62 นะฮะบอกว่าหญิงนั้นได้แสดงตนโดยเปิดเผยให้บุคคลที่พบเห็นเชื่อว่าตนมีความสัมพันธ์กับสามีของตน ในทำนองชู้สาวภรรยาหลวงของผู้นั้นย่อมมีสิทธิ์เรียกค่าตอบแทนจากหญิงนั้นได้แล้วนะฮะอันนี้คือความหมายที่ศาลฎีกาวางหลักไว้ว่าเปิดเผยเนี่ยแค่ไหนถึงเปิดเผยนะครับก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ซึ่ง สมมติผมยกตัวอย่างที่คล้ายกับคำพิพากษาศาลฎีกาที่บอกว่าไกล่เกลี่ยหย่ากันคดีแรกแล้วพอมาฟ้องหย่ามาฟ้องหญิงชู้คดีที่2เนี่ยฟ้องไม่ได้นะผมจะยกตัวอย่างเป็นเคสที่ <coughs> เคสอย่างนี้ครับ เคสที่ภรรยาหลวงนะฮะ ฟ้องหย่านะฮะที่เจอบ่อยๆเลยฟ้องหย่าสามีเป็นจำเลยที่1นะฮะฟ้องหญิงชู้เรียกเงินค่าเสียหายเป็นจำเลยที่2ปรากฏว่าอะไรครับปรากฏว่าอย่างนี้ครับว่า ตัว ภรรยาหลวงนะครับ ไปตกลงนะในวันนัดไกล่เกลี่ยเนี่ยไปตกลงกับสามีได้นะฮะแล้วอะไรครับแล้วจะถอนฟ้องนะถอนฟ้องนะฮะสามีคนเดียวนะครับสามีไปพูดยังไงไม่รู้นะฮะไปหลอกล่อใช้กลอุบายนะฮะไปหลอกล่อให้ภรรยาถอนฟ้องอ้างว่าจะไม่คบหากับผู้หญิงคนนี้แล้วถูกผู้หญิงชู้เนี่ยหลอกลวงนะฮะเรียกเงินนะฮะ จริงไม่จริงไม่มีใครทราบนะแต่ภรรยาหลวงนะเชื่อนะฮะพอเชื่อปุ๊บถอนฟ้องให้จำเลยที่1ซึ่งเป็นสามีนะฮะ ภรรยาหลวงฟ้องหย่าจำเลยที่1สามีฟ้องหญิงชู้เป็นจำเลยที่2เรียกค่าเสียหายเป็นคดีเดียวกันนะฮะไปถอนฟ้องจำเลยที่1นะฮะไม่ถอนฟ้องให้หญิงชู้เพราะเจ็บใจนะฮะมันก็จะเข้าเงื่อนไของค์ประกอบของคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 8941/57 และ 1591/66 เช่นเดียวกันเพราะอะไรครับเพราะคดีที่ภรรยาหลวงนะฮะกับจำเลยที่1ซึ่งเป็นสามีเนี่ยตกลงถอนฟ้องเฉพาะจำเลยที่1นะฮะเมื่อนะฮะ ถอนฟ้องนะครับหรืออาจจะไม่ถอนฟ้องนะอาจจะทำสัญญาประนีประนอมยอมความเฉพาะจำเลยที่1ซึ่งเป็นสามีก็ได้นะฮะตกลงหย่ากันได้ก็ไปนัดวันหย่าแล้วก็ทำสัญญาประนีประนอมยอมความก็เพราะจำเลยที่1นะฮะส่วนจำเลยที่2เนี่ยนะฮะดันส่วนจำเลยที่2เป็นหญิงชู้เนี่ยดันไม่ถอนหรือไม่ทำสัญญาประนีประนอมยอมความด้วยนะฮะจำเลยที่2ที่เป็นหญิงชู้เนี่ยก็เอาคำพิพากษาศาลฎีกาเรื่องนี้มาสู้คดีได้นะครับว่า โจทก์เนี่ยนะไปตกลงทำสัญญาไกล่เกลี่ยกับจำเลยที่1ซึ่งเป็นสามีแล้วถอนฟ้องไปนะฮะปรากฏว่าจำเลยที่2เนี่ยนะไม่ได้ถอนฟ้องจำเลยที่2ซึ่งเป็นหญิงชู้ก็เอาคำพิพากษาศาลฎีกาเรื่องนี้มาสู้ได้นะฮะมาสู้ได้ว่า ข้อเท็จจริง โจทก์จึงไม่มีสิทธิ์ฟ้องเรียกค่าเสียหายจากจำเลยที่2เพราะไม่เข้าองค์ประกอบเงื่อนไขในมาตรา1523วรรค2เพราะมาตรา1523วรรค2ไปโยงกับมาตรา1516วงเล็บ1ที่บอกว่าการที่จะให้ค่าทดแทนได้จะต้องอะไรครับจะต้องนะฮะ มีคำพิพากษาในเนื้อหาโดยมีการสืบพยานกันจริงๆนะฮะว่าเป็นชู้จริงนะฮะไม่ใช่การไกล่เกลี่ยแล้วยอมรับว่าเป็นชู้อย่างนี้ไม่ได้นะฮะ จำเลยที่2ก็หลุดอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้เพราะว่าทนายก็เคยเจอแบบนี้นะฮะก็เคยเจอเยอะเลยแหละก็เคยเจอเยอะแล้วแต่ว่า บางท่านก็ไม่ได้จ้างนะครับพอไม่ได้จ้างก็ไป นะไปยังไงก็ไม่รู้นะครับอันนั้นก็ว่ากันไปนะฮะอันนั้นเราก็ว่าไปท่านที่ไม่ได้จ้างทนายวีรยุทธ์ไม่ได้ว่านะครับไม่ได้ว่าแต่ว่าก็ต้องดูคลิปวิดีโอไว้ฮะแล้วก็ไปจับหลักเอานะครับเพราะว่าผมจะได้ค่าโฆษณาใน YouTube ด้วยนะ อันนี้ก็คือการให้ค่าปรึกษาเนี่ยคือเป็นการสนับสนุนช่องในการทำคลิปวิดีโอนะฮะเพื่อให้ความรู้นะครับถึงจะจ้างไม่จ้างเนี่ยนะฮะไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดตรงนั้นนะครับแต่ถ้าให้ค่าสนับสนุนเนี่ยก็จะอธิบายนะฮะในส่วนของค่าปรึกษาแล้วเราทำด้วยความจริงใจนะฮะเราทำด้วยไม่ได้หวังผลตอบแทนนะฮะแต่ถ้าท่านเข้าไปดู YouTube นะฮะท่านสามารถที่จะศึกษาได้นะฮะไม่ต้องมาบอกว่าให้ผมอธิบายอะไรอีกนะฮะท่านดูไปเลยนะครับเพราะว่าผมอธิบายใน YouTube ค่อนข้างละเอียดและหลายท่านเนี่ยนะฮะก็มักจะเจอนะฮะคลิปวิดีโอผมเนี่ยเป็นอันดับแรกๆนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของคดีครอบครัวนะครับไม่ใช่เฉพาะคดีชู้นะครับคดีครอบครัวของเราเนี่ยก็มีคดีหย่านะครับคดีมรดกนะครับแล้วก็คดีที่ดินนะอะไรพวกนี้ก็จะมีเกี่ยวกับครอบครัวเป็นจำนวนมากนะครับก็ไปเป็นพันพันตอนแล้วนะครับก็สามารถที่จะไปศึกษาดูกันได้นะครับเดี๋ยวทนายนะครับก็ความจริงเนี่ยไม่ค่อยสบายหรอกนะครับแต่ว่า มีคลิปมีคำพิพากษาเรื่องนี้ที่น่าสนใจเนี่ยก็เลยจะเอามาเผยแพร่ความรู้นะฮะให้แฟนคลับได้ติดตามกันนะครับสำหรับแฟนคลับเรื่องคดีชู้นั่นเองนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายยุทธพบกันใหม่วันหน้าสวัสดีครับขอบพระคุณมากครับ